สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินเล่นหน้าเซนทรัลรามอินทรา ช่วงเวลาเย็นๆค่ำๆนะครับ ตอนเลิกงานแบบนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าสวน ต้นคริสต์มาส เซ็นทรัลรามอินทรานะครับ ก็ สวยอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลนะ ต้อนรับปีใหม่ก็แต่ละที่เขาก็จะมี คริสต์มาสนะครับ ต้นไฟแบบเนี้ย เราก็จะพยายามไปเก็บ ภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็นนะว่าที่ไหนมันสวยที่ไหนมันน่าไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยู่บริเวณไหนนะครับ ก็จะได้มาได้นะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลรามอินทรา ประมาณนี้เลยนะ มีสวนลมบ้านลม บ้านลมอยู่ตรงโน้นนะครับ เข้าไปเดินเล่นในห้างกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพาไปเก็บบรรยากาศ ตอนนี้เราเดินลงมาชั้นล่างแล้วนะทุกคน มีท็อปด้วยนะ ท็อปอ่ะ มีท็อปสาขาที่เซ็นทรัลด้วย เขาจัดบูธน่ารักมากเลย ต้อนรับปีใหม่ โอ้ดูมีเสื้ออันนี้ด้วย เซลล์ 80% เซลล์ 80% โอ้ลดแรงมากทุกคน ทำไมเขาลดแรงมากเลยอ่ะ อันนี้บูธอะไรอ่ะ บูธเค้ก ตรงนี้เป็น food court นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศก่อนดีกว่า โซน food court ด้านล่างอ่ะเขาก็มีของขายเยอะนะทุกคน ของเต็มเลยนะครับ ร้านนั่งก็เยอะอยู่นะครับท็อปก็ใหญ่นะสาขานี้แต่ว่า บางสินค้าบางรายการมันไม่มีอ่ะท็อปสาขาเล็กมันมีเยอะกว่านะ เราอยากได้หมูสไลด์อ่ะแต่ว่ามันเป็น กิโลเป็นกิโลเลยอะเราเอาไปแล้วเราน่าจะกินไม่หมด คงต้องใช้เวลา อยากได้เป็นแพ็คครึ่งโลครึ่งโลไม่มีมีแต่กิโลเลย นะครับมันก็เยอะเกินไปเนาะ ไปดูบรรยากาศด้านบนบ้าง นะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาก็มีของกินเยอะนะร้านขนมเยอะมาก ไปดูข้างบนดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้น2นะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีช็อปอะไรบ้าง ก็ มีช็อปคิวเพสนะครับช็อปบาจา ชั้นล่างที่เราลงไปดูเมื่อกี้แล้วก็มีของกินเยอะอยู่ ตอนนี้เขาลดราคาเซลล์เยอะมากเลย ราคาลดเยอะมากเพื่อนๆราคาลดเยอะมาก เวลาเดินผ่านร้าน เครื่องสำอางรู้สึก อบอุ่นไงก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็เป็นบูธ จัดสินค้าลดราคา ตอนนี้เราอยู่ชั้น1นะทุกคนชั้น1หรือชั้น G นี่แหละนะครับ ก็ บริเวณจัดบูธนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า เก็บบรรยากาศด้านบน พาเพื่อนมาเก็บบรรยากาศนะครับใกล้ปีใหม่แล้วเผื่อใครจะพาลูกพาหลานนะครับมาเที่ยว ตรงนี้ก็เป็นสายสปอร์ตนะทุกคน ตอนนี้ชั้น2นะครับทุกคน ชั้น1โทษทีแสดงว่าเมื่อกี้ชั้น G ตรงนี้ชั้น1นะครับก็ มีสายสปอร์ตเยอะอยู่ Uniqlo นะเมื่อกี้เราอยู่ชั้นล่าง มัน สวยอยู่นะ บรรยากาศ วันนี้เราพาทุกคนมาเดินห้างนะครับ มาชมบรรยากาศ ก่อนปีใหม่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ชม เผื่อใครตัดสินใจที่จะพาลูกพาหลานไปเที่ยวนะครับ ด้านหน้าเขาก็มีสวน เขาเรียกว่าอะไรนะ สวนเด็กเล่น บ้านลมอะไรประมาณเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านวัตสัน ตรงนี้คือร้านแว่นนะฮะ ร้านแว่น ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะ วัตสันสาขา เซ็นทรัลราม วัตสันสาขาเซ็นทรัลรามอินทรา ตรงนี้เป็นที่นั่งนะทุกคน นั่งเล่นได้ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับ ภายในห้างเซ็นทรัลรามอินทรา ไม่รู้จะไปไหนวันนี้นะครับ เลิกงานก็เลยแวะมา ก็แวะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศ ที่อื่นต่อนะ แต่ไม่รู้วันนี้น่าจะไม่ได้ไปละ ต้องรอพรุ่งนี้ ลายสวยมากดู ลายสวยมาก เซ็นทรัลรามเขาตกแต่งสวยนะ จริงๆพื้นที่เขาไม่กว้างนะครับ แต่ว่าเขาตกแต่งสวย นะ ตกแต่งสวย สวยดี ดูดิ สวยมาก ด้านหน้าก็มีต้นคริสต์มาสนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณหน้าห้างนะครับ ก็ มีการจัด กิจกรรมนะครับสำหรับงานไฟนะ ตอนนี้ทั่วทุกห้างนะครับเขาก็มีกิจกรรมแบบนี้แหละนะครับ ต้นคริสต์มาสเล็กๆ แล้วก็ต้นคริสต์มาสใหญ่ๆ แบบเนี้ย เท่าที่เราไปอ่ะเราขอ present นะส่วนตัวเลยนะผมว่าสเปลสวยสุด นะครับ ไม่รู้นะครับ ส่วนตัว คิดว่าสเปลสวยสุดนะฮะ แต่ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่นะครับ นี่ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของหน้าเซ็นทรัลรามอินทราแล้วก็พามาเก็บบรรยากาศช่วงปีใหม่ช่วงกิจกรรมหน้าเซนทรัลรามอินทรานะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับใครอยากจะให้ไปที่ไหนคอมเมนต์ไว้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปให้นะครับถ้าสะดวกนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะฮะกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ